มาจากจังหวัดอะไรครับผม
มาจากพิษณุโลกครับ
โอ้พิษณุโลกอีกแล้ว เพื่อนเอาไปกี่กี่แผ่น โอ้สาธุ อันนี้ทำกล้วยทอด สำหรับพรุ่งนี้หรือยังไงครับ
ไม่ค่ะ วันนี้เพราะว่าเรารู้ว่ามีพระมีโยม แม่ชีทำงานกัน เราก็เลยมาทอด
ครับ
ถวายก่อน
ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับทำอะไรครับ ฮะ
ทอดทอดทอดปลาเหม็น
อืม กลิ่นผมมาตามกลิ่นนะฮะอาจารย์ อาจารย์ครับสำหรับ แจกญาติโยมหรือยังไงครับผม
ครับผม
อันนี้ไม่ได้แจกอันนี้คือให้โยมได้ร่วมบุญนะ
ร่วมบุญ
ร่วมบุญได้ร่วมบุญสร้าง
เพราะว่า
สร้างโบสถ์
จะได้ถวายปุ๊บก็จะได้ปัจจัยไปสร้างโบสถ์สร้างอะไรทุกอย่างที่ที่เป็นบุญเป็นกุศลในวัดเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ครับผม
โยมก็ได้บุญสองสองอย่างพร้อมกันเลย
ครับ
เนาะได้บุญสองอย่างพร้อมกัน
ครับก็คือสำหรับญาติโยมที่มาร่วมกฐิน
ญาติโยมได้ทุกเลย เนาะทั้งญาติโยมพระภิกษุสามเณรใครที่เนาะเนาะ
ที่มา
ยินดี
ที่มาร่วมกฐินใช่ไหมครับ
ร่วมกฐินได้หมดได้หมด ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
อ่ากลับไปก็เป็นสิริมงคลจะได้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขแข็งแรงก็จะได้มาช่วยที่นี่ด้วยแล้วทุกๆที่
ครับ
ใช่ป่ะตรงไหนแล้วก็ช่วยช่วยช่วยหมด
สวัสดีค่ะเจริญธรรมเจริญสุขนะคะกัลยาณมิตรสหามิกธรรมทุกๆท่านนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นวาระบุญนะคะงานกฐินสามสิบตุลานะคะก็คือกฐินเนี่ยเป็นบุญมากนะคะผู้ที่ได้มีโอกาสได้ เข้ามานะคะร่วมทำบุญกฐินสามัคคีเนี่ยซึ่งเป็นบุญ เขาเรียกว่าเป็นบุญ ประจำประจำปีนะคะ แล้วก็ วัดอรุณรัศมีนะคะก็ได้รับความเมตตาจากองค์หลวงปู่เฉลียวนะคะ มีที่ระลึกนะคะสำหรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธานะคะที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินอันนี้ก็คือเป็นผ้าผ้าจีวรขององค์หลวงปู่นะคะซึ่ง จะเป็นยันนะคะ ยันครูนะคะขององค์หลวงปู่เฉลียวธีรปัญโยนะคะอ่าอันนี้ก็จะมีแค่สิบ สิบ สิบผืนเท่านั้นนะคะมอบให้สำหรับผู้ที่เป็นประธานกฐินนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะรับไปเลยนะคะแล้วก็ยังจะมีพระกัจจายนะนะคะเป็นมหาโชคมหาลาภนะคะจะเห็นได้รูปลักษณ์ของท่านนะคะเป็นรูปอ้วนท้วนสมบูรณ์พุงพุ้ยนะคะสื่อความหมายว่า กินไม่มีวันหมด ไม่มีวันหมดไม่อดนะคะ เดี๋ยวมีผ้ายันแผ่นจิ๋วด้วยค่ะกำลังไปเอามานะคะ
ทุกบาททุกสตางค์คือเขา
ใช่ทุกบาททุกสตางค์นะคะที่ร่วมมาอันนี้ก็เป็นที่ระลึกความเป็นมงคลอยู่แล้วนะคะความเป็นมงคลเป็นผ้าจีวรที่หลวงปู่ท่านเคยครองนะคะครองผ้านะคะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะปัจจัยนี้ก็จะได้ทำนุบำรุงนะคะพระพุทธศาสนาทำความเจริญให้แก่วัดอรุณรัศมีนะคะ อ่าแม่ชีก็กราบอนุโมทนานะคะอนุโมทนาร่วมบุญกับกัลยาณมิตรสหมิตรกระทำศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่เฉลียวธีรปัญโยนะคะ
พี่นนท์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ครับผม อยู่วัดอรุณรัศมีครับ เป็นงานกฐินครับวันนี้นะครับ อยู่ในบรรยากาศนะ ตอนนี้กำลังเช้าเช้าอยู่เจ็ดโมงเช้าครับ ก็น่าจะ งานก็จะเริ่มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีโรงทานเนี่ยเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นซุ้มของ วัตถุมงคลนะครับของทางวัดอรุณรัศมีนะครับกัลยาณมิตรทั้งหลายที่เข้ามาในในงานกฐินวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเข้ามานะฮะ สามารถที่จะเข้ามาทำบุญนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นพระของขวัญกันแล้วกันเนาะนะครับนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับวัตถุมงคลนะครับกลับบ้านไป
ใช่ พญานาคสีเขียวนี่เป็นพญานาคที่ว่า อยู่จะ เขาเรียกว่าอยู่ในตระกูล พญานาคสายวัง ใช่สายวังสายวัง
ว่าไปแล้วค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หลายแผ่นแล้วค่ะ
ได้ไป
เกือบเกือบสิบแล้วค่ะ
สาธุ
นะครับยังไม่ได้ทำบุญก็ตามซุ้มตามโรงทานต่างๆก็จะมีนะครับต้นกฐินไว้นะครับนะสำหรับทำบุญนะครับ
เริ่มโตแล้ว
นะครับก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวนะครับเยอะเลยก๋วยจั๊บเนาะ ก๋วยจั๊บยวนนะครับก๋วยจั๊บยวนนะครับก็โมทนาสาธุที่นำมาร่วมนะครับโรงทานมาร่วมกับทางวัดอรุณรัศมีมีน้ำเต้าหู้สดด้วยตรงนี้นะก็อย่าลืมนะครับทำบุญกันนะครับต่อจากนั้นก็จะเป็น เป็นน้ำนะเป็นน้ำอะไรเนี่ยอ๋อเป็นน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มผลไม้น้ำดื่มนะครับอ่าเป็นน้ำดื่มสมุนไพรนะครับอ่า ไปตรงนู้นก็จะเป็นของพี่กุ้งพี่สันก็จะมีอะไรเนาะ น้ำส้มนะครับน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับตอนนี้
วันนี้ถวายพระใช่ไหมครับ สาธุอนุโมทนาด้วยครับ
การนะคุณจอยคุณดำรงก็นำส้มตำมานะครับก็โมทนาสาธุนะครับกับคุณแม่หนูจันทร์นะครับลูกนะครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ปัจจัยญาติโยมที่ว่าโอนมานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร่วมบุญมานะคะ ทางช่องทาง เฟซบุ๊ก นาคพันธ์ปริวัตินาคราชนะคะ อ่าก็จะได้ทั้งหมดทั้งผ้าไตรทั้งประธานรองประธาน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสิบห้า บาทนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็สามร้อยเพิ่มไปเป็น เพิ่มให้ห้าบาท ค่ะสาธุ สาธุ
สาธุ
อ้าวพระสังฆจายจ้าให้กับเจ้าภาพลงทาน
เป็นที่ระลึก มารับหน่อย
รับหน่อยจ้า รับองค์พระสังฆจาย พระอรหันต์แห่งด้านโชคลาภขอให้ค้าขายดีมีกำไรสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นที่ระลึก
เป็น เป็นที่ระลึก
ศาลเจ้านะจ๊ะ พยันเหรอครับพยันรู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับ ต้องติดต่อ
อ่ามารับเจ้าของโรงทานผู้มีจิตศรัทธารับของที่ระลึก สอง
ได้เลยจ้ะ
สาธุ โอเค
ต่อยอด
โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม โลกวิโตอนุตต ปิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะตินันโตปนันตพุทธคังเวโอตังมะเหติ ตคา วาจโนทินากิเนสระเกมะตัง น้ำหนักแปดสิบแปดสิบห้า
ใจพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มานิ พุทธปมุขขัสสะ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ
แม่ชีก็ส่งแม่ชี พระที่หลังที่หลัง ไปที่หลัง
นั่นแหละขอให้ผมหมดเลย
ปีนี้แม่ชีแดงเป็นเจ้าภาพกฐิน เป็นเจ้าภาพใหญ่
ญาติโยมเรียกว่าเป็นกฐินสามัคคีได้มารวมกันเรียกว่าเป็นมหาจุลกฐิน บุญอานิสงส์บุญมาก ปีนี้ ได้มีพระ ได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์เนี่ยเลือก ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ในการทำกฐินภารกิจ ที่จะให้กฐินสมบูรณ์ซึ่งปีนี้หลวงปู่ท่านก็ได้อนุญาตมองเห็นผู้คนที่จะครองกฐินต้องมีความรับผิดชอบต้องมีความอดทน ก็เลยปีนี้ให้พระพระดิวพระถากร อาฉายาอาทิจิตโตเป็นผู้ครองกฐินเพื่อที่จะได้ ทำกฐินภารกิจให้บริสุทธิ์ถูกต้องตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงอนุญาตไว้ ดังนั้นเมื่อพระสงฆ์พร้อมด้วยญาติโยมทั้งหมดที่รวมกันอยู่ณตรงนี้เห็นว่าเป็นการสมควรและถูกต้องเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ขอให้ท่านทั้งหลายได้สาธุการขึ้นพร้อมกันณบัดนี้เถิด สาธุ สาธุ เอานิมนต์พระห้ารูปครับขึ้นไปไปจับที่กองกฐินโยมก็สาธุ
อ้าวเอ็มไว้อ้าวเอ็มไว้ต่อยอดไปนะเสียเอ็มเสียเอ็ม
สาธุ
ใครยังมาต่อยอดมามา ก็สาระ